สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องลองรู้ดูเที่ยวอีกครั้งนะครับผมแล้วก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ บรรยากาศที่ทุกคนได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นบรรยากาศของนกชนิดต่างๆนะครับผมที่กำลังออกมาสะบัดปีกสะบัดขนนะครับผมเตรียมพร้อมที่จะต้อนรับฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะครับผมช่วงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเกี่ยวนะครับระหว่างช่วงฤดูหนาวนะครับแล้วก็ช่วงฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะครับผมใบไม้ก็เริ่มจะเตรียมพร้อมที่จะผลิใบกันแล้วนะครับแต่คงจะรอไปสักประมาณ เดือนต้นเดือน เมษายนนะครับผมก็จะเริ่มมีใบแรกกันแล้วนะครับผมส่วนผักต่างๆเนี่ยก็เริ่มทยอยจะผุดจากดินแล้วนะครับผมอีกไม่นานเนี่ยผมก็คงจะได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับการเก็บผัก ป่าชนิดต่างๆนะครับให้ทุกคนได้ดูอีกครั้งนะครับแล้วผมจะพาทุกคนเนี่ยออกไปชมบรรยากาศในฤดูของใบไม้ผลิอีกรอบนะครับ ส่วนวิดีโอนี้นะครับผมเรายังอยู่กันกับ เรื่องของนกนกนะครับผมจากคลิปที่แล้วนะผมก็ได้ไปตั้งกล้องไว้นะครับผมแล้วก็ดูว่าเขาจะมากินเศษขนมปังที่ผมวางไว้นะครับในคลิปนี้ก็เช่นกันนะครับผมก็ได้ทำการตั้งกล้องนะครับแล้วก็คอยแอบดูเขานะครับว่าเขาจะมากินหรือเปล่าเราจะจับภาพเขาได้มากน้อยขนาดไหนจะมีนกกี่ชนิดมากินเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยเนาะ ผมกำลังหาที่ตั้งกล้องอยู่นะ คือตอนที่ผม ตั้งกล้องอัดนี้นะครับผมก็เป็นช่วงที่หิมะยังละลายไม่หมดนะครับผม แต่ตอนนี้เนี่ย โอ๊ย ทำไมเสียงดังจัง แต่ตอนนี้เนี่ย หิมะก็ได้ละลายหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ความเขียวนะครับผมของหญ้านะ ส่วนที่เห็นด้านหลังนะครับผมก็จะเป็น บ้านหิมะของผมนะ <laughs> ผมก็เล่นเป็นเด็กน้อยไปได้เนาะ ก็ผมแบบเอาหิมะมารวมกันนะครับผม แล้วก็แบบเจาะรูอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็เข้าไปเล่นในนั้นอะไรเงี้ย คือมันมีแมวเพื่อนบ้านนะครับ เขาชอบมาเล่นนะครับผม พอดีผมแบบหยอกกับเขาที่หิมะนะครับ แล้วก็ผมก็เลยเห็นว่าเออมันน่าสนุกดีให้ทำบ้านให้เขาอยู่อะไรเงี้ย ผมก็เลยแบบ ทำอันนี้ขึ้นมานะครับ เป็นบ้านหิมะขึ้นมาเนาะ <laughs> ความเป็นเด็กหน่อยยังอยู่ในในโตนะครับ เวลานกเข้ามาจะมากินอาหารเนี่ยนะครับ เขาก็จะมาเกาะบนต้นไม้ก่อนนะ แล้วค่อยลงมากินนะครับ ก็คือเป็นการตรวจความปลอดภัยของเขานั่นเองนะ ก่อนที่เขาจะลงมากินอาหารนะครับ อืม เห็นแวบๆ เห็นหางแวบๆ รู้สึกว่าตอนนี้ก็ เสียงมาแล้ว นี่มาแล้วมาแล้ว อ่า อันนี้เป็นมุสฟิตนะครับผม มุสฟิตตัวเล็กๆนะ นกกระจิบนกกระจอกนะครับ เราเห็นเขาตั้งแต่ครั้งที่แล้วเนาะ อ้าว ไปแล้ว เออ ผมสังเกตดูนะครับว่าตอนที่ อ่า ถ้าเป็นนกตัวเล็กๆ มุสฟิต เอ่อ อะไรอย่างเงี้ยครับ เขาจะรีบมาแล้วเขาก็จะรีบเอาอาหารแล้วก็ไปกินที่อื่นนะครับ เขาจะไม่แบบมา ยืนแบบกินตรงนี้นะครับผม มาอีกแล้ว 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 แวบๆ อืม เขาอาจจะอยู่นอกเฟรมเราก็ได้ นี่มา เอ้า <laughs> คือเปียกแนวนั้นล่ะ โอ้ย จะไปเฮ็ดอีหยังมาจะคือเปียกอดหมดตอดยอดจังซั่น จะคือเปียกคักแท้ <laughs> เขาเปียกนะครับทุกคนตรงนี้ <laughs> น่าจะเป็นคนละตัวเห็นไหม โอ้ย จะไปตกน้ำตั้งไหนมานี่นะ <laughs> เห็นแล้วก็น่ารักดีเนาะ อ๋อ ฟ้าวไป ฟ้าวออกแล้วฟ้าวไป น่ารัก รู้สึกว่าช่วงนี้หิมะกำลังละลายนะครับผม มาแล้วมาแล้วเขาจะไปเกาะตรงทางด้านบนนะครับ ลงมาแล้ว เอา ไปจอย เห็นไหมครับ เข้ามาแป๊บเดียวแล้วเขาก็จะบินไปเลยเนาะ ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย อันนี้เป็นนก อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า นี่นะครับผม อ่า อันนี้เป็น Blåmejs นะครับผม Blåmejs ก็คือว่านก อ่า สีฟ้านั่นเองนะครับ เพราะว่าตรงหัวเขาเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้านะครับผม จะไม่เหมือนกันกับนกมูสวิตที่ ที่ ที่เราเห็นนะครับ มูสวิตเนี่ยเขาจะเป็นหัวสีดำใช่ไหมครับ อันนี้เขาจะเป็นหัวสีน้ำ น้ำเงินสีฟ้าอยู่ข้างบนนะครับผม ก็ตามชื่อเขาเลยครับ ครั้งที่แล้วเราไม่เห็นนะนกชนิดนี้เนาะ เขาจะออกสีฟ้าๆ สังเกตดูว่านกตัวเล็กๆเขาจะมากินแล้วเขาก็จะไปเลยนะ เขาจะเอาอาหารแล้วก็ไปเลยนะครับ ข้างหลังเนี่ยนกเต็มไปหมดเลยเนาะ กู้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  อันนี้เป็นนกพิราบเนาะที่เขาร้องแบบนี้ อ่า มุมขวานะครับผม มุมขวานะ จะมีตัวเล็กๆนะครับผม อันนี้เป็น Rødhals หรือว่า Rødkælk นะครับ ที่เรา รู้จักกันก่อนหน้านี้นะครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับ เขาจะขาเล็กๆ มีสีแดงสีส้มอยู่ ตรงบริเวณหน้าลงมานะครับ ลงมาตรงท้องตรงคอนะ เห็นไหมครับ นกชนิดเนี่ยเขาจะกินนะครับผม เขาจะไม่ เขาจะไม่แบบไม่รีบ เขาทำหน้าสงสัยนะ เห็นไหมครับ เขาทำหน้าดูกล้องเนาะ เขาเหมือนเขาดูกล้องเนาะ เหมือนเขาเห็นกล้องครับ เอา ว่าแล้วเชียว ตัวโตมานะครับ อันนี้เป็นโซนสดนะครับผม ตัวผู้นะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นแต่ตัวเมียหมดเลยเนาะ แต่ครั้งนี้ก็เป็นตัวผู้นะครับ สีดำ อย่างที่บอกครับ ก็คือโซนสดตัวผู้เนี่ยก็จะมีสีดำเข้มนะครับผม และปากเขาจะชัดชัดกว่าตัวเมียนะครับ ก็คือเป็น เป็นปากสีส้มนะครับผม มีนกเล็กมาด้วยนะ เขาบินไปบินมาอยู่นะครับ ไปแล้ว <laughs> ไล่กัน ห่วงที่อีกแล้ว ผมสังเกตเห็น เห็นไหมครับผม ฝน ฝนมันเริ่มตกอะครับ อ้าว สวัสดีครับ <laughs> มา มาท่าซะสวยเชียว รีบกิน รีบกิน เดี๋ยวตัวใหญ่มา รู้สึกว่าครั้งนี้เนี่ย ตัวเล็กเขาจะได้ซีนเยอะกว่าตัวใหญ่เนาะ กินไปก็เปียกฝนไปนะ อืม มีนกร้องด้วยครับผม ไปแล้ว อยู่ข้างหลังนะครับ ก็จะมีนก นกพันธุ์อื่น เอ้า มาอีกแล้ว ตัวเดียวกันหรือเปล่า อาจจะเป็นคนละตัวหรือเปล่า ตัวนี้เป็นตัวเรียวๆนิดนึงนะ หรือว่าเขาทำตัวพองตัวกลมได้ อยู่ตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ มีนกซูนสดที่เป็นตัวเมียนะครับผม เดี๋ยวเราจะดูว่า ยังไงเนาะ เขาไปจับตรงนั้นอะ มาแล้ว โอ้ย เห็นไหมครับ เอ้า โดนตัวผู้ไล่ซะงั้น <laughs> ชีวิตนกเนาะ ก็ไม่มีอะไรเนาะ หาแต่อาหารแล้วก็ ใช้ชีวิตไปเรื่อยเนาะ อืม สวัสดีครับ มันเห็นไม่ค่อยชัด มันมืดไปหมดเลยอ่ะ เขาสีเขาดำเนาะ ไม่เห็นลวดลายเลยครับ หรือเพราะว่าเราถ่ายย้อนแสงหรือเปล่า มันก็เลยแบบไม่ค่อยเห็นลายชัดเจนเท่าไหร่ เนี่ย มันดำไปหมดเลยอะ ไปแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ทางขวามือนี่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  นี่น่าจะเป็นนกตัวนี้หรือเปล่าที่ร้อง ผมไม่แน่ใจนะ อืม เห็นไหมครับ มุสฟิตกับนกที่เป็นหัวสีฟ้าน่ะ เขาจะรีบมาเอาอาหารแล้วเขาก็รีบไป เขาจะไม่แช่นานนะ อาจจะด้วยความที่เขาตัวเล็กกว่าเพื่อนนะครับ เขาก็ห่วงความปลอดภัยของเขาอะไรเงี้ยเนาะ เขาจะมาเกาะตรงทางขวาก่อนเนี่ย เนี่ยทางขวา แล้วค่อยก็ลงมานี่ นะครับ อันนี้ที่ไม่ใช่ตัวเปียกนะ ตัวเปียกเนี่ยไม่รู้หายไปไหนละ <laughs> อ้าว สวัสดีครับ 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 เสียดายเนาะ มันซูมไม่ค่อย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ นี่ เนี่ยมันซูมไม่ค่อยได้เนาะ เสียดายมากครับ ตัวนี้สวยมากเลย สีฟ้านะครับ มัน มันไม่จับอะครับ มันไม่โฟกัสเลยอะ เพราะว่ามันไปโฟกัสที่ต้นไม้แทน บินว่อนเลยข้างหลัง มาอีกแล้ว โอ้ นี่ไง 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 เจ้าก็ไปมา มาเร็วไปเร็วกว่าน้อง ตามกับท่าน เห็นแต่ก้นไวๆ โฮลแฮลส์นะครับผม นกคอแดงนะ เราเห็น อ้าว น่าจะเป็นไอตัวใหญ่มานะครับ ก็ยังเป็นพันธุ์เดิมๆเนาะ ก็แสดงว่าน่าจะมีประมาณเท่านี้ครับผม ชนิดอื่นอาจจะมีนะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่กล้ามากินอย่างเงี้ย เขาอาจจะไม่ชิน อ่า ใกล้กับมนุษย์ เขาอาจจะระวังตัวมากกว่าปกติอย่างเงี้ยครับผม แต่นกที่มากินเนี่ยก็แสดงว่าเขาค่อนข้างที่จะคุ้นชินกับ กับ อ่า เขาเรียกอะไรอะ กับสวนกับคนเป็นมากกว่าอย่างเงี้ยครับ เนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับผม เขาไม่กลัวนะ เวลาผมอยู่ในครัวนะ ผมก็จะส่องออกมา ก็จะเห็นเขานะครับ ห่างกันไม่ สามเมตรเองครับผม เขาก็ไม่กลัวนะ เขาก็อยู่ของเขาเฉยๆ นะมาแล้ว <laughs> กล้าท้าทายอำนาจของเจ้าแดงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าเขาจะโดนไล่ไหมนะ เพราะเขาตัวเล็กกว่ามากนะครับ ปกติถ้าเกิดเข้ามาอยู่ด้วยกันพร้อมกันเนี่ย เขาจะแบบ คิดออกไหมครับ เขาจะต้องแบบ ห่วงที่อะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะไล่ไหม นั่น <laughs> ว่าแล้ว <laughs> เฮ้ย ตัวฟ้ามาแล้ว มาแล้วตัวฟ้า ประจำ ได้เห็นซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง เขา เขาระวังโตเนาะ จะได้เห็นว่าฝนเริ่มตกแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับ นกเขาคงจะแบบหาที่หลบนะ นี่ ก็ตัวเดิมนี่แหละ บินไปบินมา มากินเสร็จก็ไปสะบัดปีกสะบัดขนนะครับ ให้น้ำออก แล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับผม หันก้นมาอีกแล้ว <laughs> โอ้ย ได้ฉากเยอะจัง เห็นอะไรก็ไม่รู้ คอยาวเชียวเมื่อกี้ อ้า มาแล้ว นึกว่าจะไม่เห็น ก็ไปนิดนึง มาแล้ว โอ้ย จะมันจะไหวครับ หัวเปียกหมดหยอด โอ้ย <laughs> หัว <laughs> เหมือนแบบใส่เจลอะไรเงี้ย ตัดผมสั้นแล้วก็ใส่เจลปาดหลังอะไรเงี้ยครับ <laughs> ประมาณนั้นอ่ะ เออ น่ารัก อ้าว นั่นเห็นไหม ไปแล้วนะครับผม และสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม เสียดายที่ฝนฟ้าไม่ค่อยจะเป็นใจเท่าไหร่นะครับ ในระหว่างที่อัดเนี่ยก็มีฝนตกลงมานะครับ ทำให้นกเนี่ยเขาพยายามหาที่หลบนะครับผม เขาก็เลยแบบ ไม่ค่อยแอคทีฟเท่าไหร่นะครับ ในการที่จะมาแบบกินอาหารอะไรเงี้ยครับผม แต่ว่า เราก็ได้เห็นนกจำนวนหนึ่งนะครับผมก็น่าจะเป็นตัวเดิมแหละ <laughs> นะ มา มากินแล้วก็มาบินไปบินมาอยู่เนี่ยครับผม ก็เห็นความน่ารักของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ขอบคุณที่มารับชมความน่ารักของนกด้วยกันนะครับผม คลิปต่อไปจะมีเรื่องสนุกสนานอะไรนั้น เดี๋ยวต้องคอยติดตามชมนะครับผม ยังไงก็คอยอยู่เป็นเพื่อนกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย